ข่าวดีทั่วไทยเคาะแล้วแจก ห้าพัน เริ่มโอน ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ กลุ่มไหนได้สิทธิ์เช็คด่วนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง คลิปนี้เป็นข่าวดีนะคะ อนุมัติแล้วแจกเยียวยา ห้าพัน บาท เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นเริ่มโอน ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ กลุ่มไหนจะได้สิทธิ์ไปบ้าง เรามาฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะเอาละค่ะไม่รอช้านะเข้าเรื่องกันเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ จากที่มีการประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ก็ได้อนุมัติแล้วนะคะสำหรับโครงการที่จะเยียวยาผู้ที่ทำงานกลางคืน อาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวกับสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าจะเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ เป็นเงินจากทางภาครัฐให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ โดยมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะคะ จะต้องได้รับการรับรองนะคะ จากสมาคมที่เราประกอบอาชีพอยู่ และสำหรับผู้ที่เป็นผู้ประกันตนอยู่แล้วนะคะ เป็นผู้ประกันตนเดิม จะเริ่มโอนเงินได้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับการเยียวยานะคะ ก็เตรียมบัญชีของเราให้พร้อมนะคะ ไม่ว่า จะผูกพร้อมเพย์ให้เป็นหมายเลขบัตรประชาชนก็รีบดำเนินการนะคะ และหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนนะคะ ก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้ภายในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ และจะเริ่มโอนสำหรับกลุ่มที่เป็นผู้ประกันตนรายใหม่นะคะ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะทยอยโอนไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ ที่จะได้รับการเยียวยา ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐนะคะ และถ้าหากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ด้วยนะคะ ก็สามารถรับเงินชดเชยว่างงานได้อีกนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงก็จะได้รับสองเด้งไปเลยนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นี้ รวมแล้วนะคะ ก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท มาตรการนี้นะคะ ก็นับว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะ ให้กับผู้ใช้แรงงานนะคะ ผู้ประกอบอาชีพอิสระกลางคืนนะคะ ประกอบอาชีพอิสระเกี่ยวกับสถานบันเทิงนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่ รู้ตัวนะคะว่าอยู่ในเงื่อนไขโครงการนี้นะคะ ก็รักษาสิทธิ์ของตนเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากทางภาครัฐ คลิปนี้ก็นำข้อมูลข่าวสารนะคะ มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ได้ฟังเพียงเท่านี้ ใครฟังคลิปนี้จบ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน ข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ